กราบสวัสดีครับน้องๆวันนี้ อยู่กับช่อง เอส วัน ท่านวีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนรับเพชรใน เกมอะไรก็ได้แบบฟรีๆเลยนะเออเข้าในที่ Play Store นะครับ แล้วก็จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า นี่นะครับ โอเค นี่ นี่สมมติเกมนี้นะครับโอเค นี่มันนี่เกมนี้นะครับโอเคผมจะดาวน์โหลดแบบ อ่ามั่วๆนะครับเกมไหนก็ได้นะครับ ก็รอโอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็หาไปที่อะไรวะอ๋ออ๋อทำไมไม่มีอ่ะ แล้วก็หาไปที่ห้าดาวนะครับไหนวะห้าดาว นี่แบบแบบห้าดาวมันไม่มีอยู่นี่มันแบบ คนใช้ไปแล้วนะครับโอเคผมไม่ดาวน์โหลดดีกว่านะครับอาจะหาเกมนี้ดีกว่านะครับจะหาที่มันมีแบบ ห้าดาวนะครับผมจะเอาแบบห้าดาว โอเคเกมนี้ก็ได้ครับนี่นะครับเกมนี้แหละครับทุกคนดูดิ อันนี้ของผมดาวน์โหลดเลยนะเออผมแบบจะตั้งห้าดาวนะโอเคห้าดาวเลย แล้วก็เราก็ใส่เพชรเลยนะครับ ว่าจะเอากี่เพชร อ่ะผมจะเอาเก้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 านะครับโอเคแล้วก็กดไปไม่ใช่ ก็กดเซิร์ฟ ไอโอเคแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เพชรฟรีๆเลยครับแต่นี่ผมบอกความจริงเลยนะครับ โอเคงั้นเราไปเข้าในเกมกันนะครับโอเค ออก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  <coughs> อ่าถ้าจะเติม เก้าเก้าเก้าโอ้โหนี่นะครับ ถ้าจะเติมแบบเก้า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 นะครับมันได้ประมาณสองแสนเพชรนะครับดูดิ โอ้เดี๋ยวผมขอลืม โอเคนะผมยอม ให้มันตายก่อนนะครับดูดิ ผมใช้เงินมือถือผมเองครับ โอ้จะมาอีกทำไมวะ เดี๋ยวแบบนี้ โอเคเสร็จแล้วนะครับเออกดออกไป ออกดีวะ โอเคดูดิทุกคน นี่ถ้าเติมแบบเงินมือถือของเราเก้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 านะครับ ก็จะได้สองแสนเพชรนะครับสองแสนเพชร สองแสน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ โอเค ดูนะครับทำตามที่ผมบอกนะครับ จะดาวน์โหลดเกมไหนก็ได้แบบหรือว่าเกม Free Fire ก็ได้หรือว่าเกมอะไรก็ได้นะครับก็ได้หมดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ